แอฟ ทักษอร รวมเซตเซลฟี่สุดน่ารักคู่น้องปีใหม่ นึกว่าพี่น้อง ฉายแววความสวยและน่ารักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสำหรับน้องปีใหม่ลูกสาวเพียงคนเดียวของนางเอกสุดฮอตแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ กับอดีตสามี สงกรานต์ เตชะณรงค์ที่ตอนนี้ก็อยู่ในวัย 7 ขวบกว่าแล้ว หากใครที่ได้ติดตามชีวิตของสองแม่ลูกคู่นี้มาตลอด จะเห็นแล้วว่าแม่แอฟเป็นคุณแม่ที่เลี้ยงลูกสาวได้ดีมาก จนเป็นเด็กที่กล้าแสดงออกและมากความสามารถ และเป็นที่รักของคนรอบข้าง และล่าสุดทำเอาแฟนคลับเข้ามากดไลค์กันกระหน่ำเมื่อใน IG ของแอฟ ทักษอรได้มีการออกมาอัปเดตภาพน่ารักเซลฟี่คู่น้องปีใหม่ที่ต้องบอกเลยว่ามีแต่ความสดใสและน่ารักเต็มไปหมด น้องปีใหม่โตเป็นสาวทันคุณแม่ มองไปมองมาในภาพเซตนี้ คิดว่าพี่สาวเซลฟี่กับน้องสาวเลยนะเนี่ย ทั้งนี้แม่แอฟก็ยังได้เขียนบรรยายใต้ภาพดังกล่าวเอาไว้ว่าน่ารักอีกด้วย เดี๋ยวนี้ลูกสาวเลือกฟิลเตอร์ถ่ายเองไม่งั้นไม่ยอมถ่ายค่ะ